สบายดีพี่น้องตอนนี้ก็ค่ำแรงแล้วพี่น้อง ที่เขาเมื่อนเอาอัน จุ่มกุ้งออกมาใส่ก่อนพี่น้องก่อนสิเมื่อกัน เอาหมักแตงออกมาให้อัน แม่น้องดำกับยายแปรเนาะพี่น้อง ป้าอีนางซื้อให้หะแหล้วพี่น้องเอ้ย แล้วก็เฮาก็เอาเขาเมื่อให้อัน แม่เฒ่าเล่า บ่สำบายอยู่ทางบ้านนํพี่น้องอยู่ทางบ้านนาโมง บ่แม่นเอาเขาเมื่อทางบ้านนาโมงกับประมาณ หาถุงนี่แหละเด้อพี่เด้อเพิ่นบ่สำบายเลยพยาภาพเอาเขาเมื่อให้ แล้วเอาออกมาพี่หา แล้วการ มีเงินซับให้แม่ใหญ่เคี้ยวน้ำพี่น้องอืม มาขอบคุณป้าอันน้องยุกิไอ้วาย แม่ใหญ่แป้แม่ใหญ่แป้นั่นแม่ใหญ่แป้นั่นให้เพิ่นอันโฮสแล้วกระจงไม่ได้เพิ่นได้หนี
แองน้อย
อีหยังก็เฮ้ย ตัวบ้าอีหยังก็เฮ้ย
แองน้อย
แองอ้อย บ่เฮ้ย
น้องเสื้อ
มักแตงน้อย
กินได้ดิ
โอ้โอ้โอ้ว่าฉันเอ้ยอ่าขอบคุณขอบคุณนะบาย
สบายดีปะลุงลูกหล่ะ
เรียกกิโลกิโลลูก อ่า
สบายดีพี่น้อง ขอบคุณละลายเด้อค่ะหมักแตงพี่น้องเอ้ย ป้า
ป้าน้องยุกิ
ขอบคุณละลาย อันขอบคุณหลวงหนาอีกพี่น้อง
แม่น้องดำ <laughs> มีขอบคุณหลวงหนายได้อย่าคือว่าเพิ่นฮู้เพิ่นสิได้กินหยัง
บ่ได้กินกันแล้วไป เฮ้ย
ขอบคุณหลวงหนายบ่อย่าแปะเอ้ย
ขอบคุณหลวงหนา
มาขอบคุณป้าน้องยุกิอีกแน่ไว้เพิ่นซื้อมักแตงให้กินตลอดของอยู่ของกินจังหน่อยผัดมื้อลงสวนนี่เจ้ามีของกินอีกบ่จักจุมเฮาน่ะ
จ้าสบายดีพี่น้องให้
อืม
ให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อให้ร่ำให้รวยถือรางวัลที่หนึ่ง
ขอบ ขอบคุณ
อืม
สาธุขอบคุณ
สบายดี
อืม
เพิ่นหลายๆได้กินอยู่คู่
ลุงสิ
อืม
มื้อน้ำเพิ่นน่ะ
เอาว่าวว่าวบักหลาวะ
อืมแม่นหั้นแหละ
โอ้ยอาตา
หลายครอบครัวก็ได้กินน้ำเพิ่นหั้นแหละ
อันนี้เอาเมื่อใส่ตู้เย็นได้นะ
หาเมื่ออีกแหละ หลายครอบครัวหลายบ่อนหลายที่ก็ได้กินน้ำ ป้าอีนางเนาะเพิ่นน่ะเอามาให้เฮาบางเทื่อมันหลายเฮากะว่ากินสิบ่เบิดเฮาก็แบ่งให้ญาติพี่น้องกินนำพี่น้องเพิ่นซื้อ
สบายดีป้าลุงนะแม่ลูกหล่ะ
แจกซื้อ ให้เฮากินเฮาก็แจกให้ผู้อื่นกินนำ ก็ เพิ่นผู้ซื้อก็ให้ได้บุญแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เพิ่นซื้อให้เฮาเฮาก็แจกต่อเนาะพี่น้องเนาะตัวใดที่แบบว่าเฮาย้านมันกินบ่เบิดหั้นนะพี่น้องมันหลายเพิ่นซื้อให้หลายเฮาก็แจกญาติพี่น้องนำ
เอ้า ได้แล้วได้แล้ว
ได้กินอิ่มกินเต็มเขาเจ้าก็ให้พรเนาะผลบุญก็ให้ส่งให้อยู่ไปฮอดเจ้าของเงินผู้เพิ่นซื้อ
บายบายลูก
แล้วนี่ได้กินนะนี่ก็ก็ดีใจหั้นเด้นะ <laughs>
อ่ะบายบายใหม่ลูก
สุขสุขใจทั้งผู้ให้สุขใจทั้งผู้รับเพิ่นว่าขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อ
โอ้ยเห็นยังอ่ะน่ะ
ขอบคุณหลายๆที่ฮักที่แพง
อ่ะบาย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 
ทุกครอบครัว ที่ได้กินได้หยำนำ
อ่าทูบายบายก็เป็น
ว่าว่าโอ้ย
สบายดีป่ะลูกนะไหม
อืม
อ่ะบายบาย
<laughs> ออกมาเอาเงยโอ้ย
อายอาย เฮ้ย
โอ้ย ได้กินแล้วก็มีความสุขพี่น้องเอ้ย สิสิลายก็มีความสุขพี่น้องเอ้ย
ลูกหลานกันยวนอยู่ไหวบ่
อืมลูกหลานก็ยัวๆกินหยังก็แซ่บกินหยังก็นัวเด็กน้อยหลายพี่น้องเอ้ยคือมักแตงนี่ ถามมื้ออื่นนี่ยังบ่ได้บ่ได้ยังได้นี่ กัดผดเพียดผดเพียดผดเพียดนี่ หลายคน ช่วงนี้เทศกาลมักแตงเนาะพี่น้องเนาะ ดูก่อน อ้าว เฮาก็สิเข้าเมื่อก่อนพี่น้องเข้าเมื่อตุ้มกุ้งตุ้มเป็ดก่อน
เปลี่ยนใจ
เฮ็ดอะไร
อันนี้บ่เอา
เอาตัวได้บ่นี่
จะไปเอาอยู่เทิง
อืม แต่งงามง่ายเลยลงมาเนี่ยหัวลงมาง่ายเลย
มัน มันเฮ็ดหัวง่าย
เออใครมาจอดท้ายหยุดฮะพวกบกฮะขนาด
เฮ็ดหัวตัดมานี่มานี่เนาะ
อันนี้ก็มันลาดอาจจะทายนี่มันนี่หัวเขาเลย
มาฮอดนี่ก็บ่เฮ็ดก็ได้
เออ ขึ้นเลย
คนอยู่
อืม
อันนี้ไม่เฮก็ได้คนอยู่นี่
มักมัมเฮ็ดหยังอีละบาด
ก็แล้วแต่สิว่า
หัวง่ายพ่ออยู่นะทำทำให้พันปลายแล้วพันห้า
มันยังอยู่ประมาณพันห้าพันหก
อ้อมนี่ก็ได้หลายเติบ
อืมก็แล้วแต่สิว่ากัน
แล้วมันบ่พอจังว่าไม้จะขุดแถวก้นน้องหันลงไปหา
เบี้ยเรื่องจังว่ากัน
เดินเดินเนี่ยเดินนี่ขุดตอกบ่เลยได้เบิดอยู่
ขี้มูกนะโอ้ย
สำนี้แหล้วพี่น้องมาตุ่มกุ้งก็มาสิคำ
ใช่ทั้งเบิดนะมันอิ่ม
โอ้ย หลายแต่น้อั
ม นก็จุ่มเข้าไปแล้วแหละมันก็ลิ้วเข้าไป
ไปป้อนลงบ่
อืม
อืม อันนี้นะ มันก็หอมมันก็ลิ้วเข้าไปกิน
ย่านแต่มันอันนั้น เอาใส่ก้น
หากุ้งน่ะหลายเนี่ยขายนี่ วันทับไปสอนขึ้นอยู่บ่ปานใดเนาะ
อืม
เรื่อง
มาทอไว้นี่
มีแต่ปลาซิว อยากได้ใหญ่ๆแล้วไปกวมเอา
แหนงล้านมาไปพอหมอ ใช่นั่นนี่มันสิบ่นั่นบ่
บักผักกันย่ำย่างอยู่ เขาบ่เอา ฮัดผู้หมากปักผักไม่ไหวเรียบร้อยนะตุ้ย
อืม
ใช่นั่นนี่บ่
บอกแม่บ่ขอเลย
อืมอืม
ยับย่างอยู่เนาะออกผักนะ
อืม
เป็นลูกมันได้หนึ่ง
จะบอกจะบอกอันแม่บักขอดซะนะ
เป็นน้องเงาะมันเนาะ
ชูเห็นชาติชูจังนะ
บ่เห็นเด้อ
ที่นอนอยู่หลุมบ่มื้อแรงนี่
เออ ขึ้นหน้านอนถึง
ก็สิลงมานอนนำมันคุณชาย
นายเพิ่นบ่อยากแอบเดี๋ยวป้าเพิ่นทางนึงเพิ่นบ่แอบมันมันมันบ่มุ่ง
บ่ได้ใจอย่าขาดบ่เอาได้
ย่านตาย แอบไปย่านตายย่านใจขาด
ไม่ใช่นะพระนะของ
คุณนายสิบ่ค้านลงมานอนนำคุณชายอีกบ่
ข้าอีกมาบุกกัน
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เฮ็ดหยังก็บ่ค่ำมืดนะบ่ขุดหยังก็
แล้วก็เล่นหน้าเล่นขี้ดินอีกแล้ว
ขี้เล่นขี้ดินเล่น ไผเครื่องเปื้อนแล้วบ่ได้ให้เมื่อนอนนำเด้อ
เครื่องเนาะบ่ได้เปื้อน
ไอ้ยิ้มน่ะสิเมื่ออยู่บ่ลูกเจ้านายหายกลางคืนได้
บ่หายว่าซั่น
เช้าตีไดบ่ได้ใจดีคือแนวนี้ได
บ่มีไฟออกมาส่งได้
มันคือ
บ่มีไผมาส่งตีพร้อมอีกได
มันคือเออเนี่ยบางอย่างเนี่ย
เมื่อบ่
คิดดีๆได
เมื่อ
เที่ยงคืนสิลุกมาให้ลุยๆบ่ได้ได
หายเออเนี่ยบางอย่างมันคือเออเนี่ยเออเนี่ย
หันบักอึ่งน่ะร้อยเปอร์เซ็นต์
เนี่ยบางอย่าง
ยิ้มนี่หายบ่
ยิ้มเลยเว้ยเห็นเขาในในบ้านมันจะมาส่งมันมือทำอีก โอ้ยว่า
นั่งเคาะนั่งเงียง
กินข้าวแล้วที่นอนแล้วพันว่าห่วงแต่ลูกขันใด อ้วยหาทางมา ไม่มือโอ้ย
ว่าสิอบปลาทูก็บ่ได้อบซัก
ไม่เหลืองมือ
มื้ออันสิทันได้อบอยู่
อย่าให้เด้อท่านเมื่อน่ะเด้อ
เจ้าบ่แบ่งมาให้พ่อเฒ่านี่จักโต
อย่าเล่นอย่าเล่นหันอยากเมื่อน่ะ
เอามื้ออื่นก่อน
อือมื้ออื่นเช้าจั่งสิซื้อออกมาให้
อะไรที่ใช้รถไถเนี่ย
ใช่ดิ
ไปก็ไปแต่
บ่คันว่าเจ้าสิไปเยื้องอันนั้นแหละข้อยก็สิเมื่อแล้ว
ไปเงี้ยงอะไรกินที่กันเขาไปเงี้ยงอะไรกิน
ใส่แล้วจื้อมื้ออื่นจั่งสิมายามตุ่มกุ้งนำเอาเด็กน้อยสิไปนำบ่
พากันขึ้นแล้วอย่าไปชูถ้ามาชูชิเมื่อบ้านนั่น
แต่ไม่คืออยากไปเงี้ยงหาก็ได้
ข้อยไปผู้เดียวเขาก็บ่ไปกันเลย
ไปชุยไป
หือคันอยากไปแล้วคันว่าสิไปเยื้องแล้วก็สิเมื่อก่อนแล้ว
ไป
เงี้ยงมันไปอะไรนะมันไปเงี้ยงก็ได้กินนะ
อ้าวบ่เมื่อติ
บ่ไปเฒ่าแป้บ่อยากให้เจ้าไปไปผู้เดียวนั่น
เป็นยัง
ลำบากใจนำลาวต้อง
เมื่อโลแล้วเด้อพุ่นเด้อเมื่อน่ะ
ไปเงี้ยง ถ้าผู้บอกคนนั่นนี่มันหิวจะผู้มือ
บ่ให้ใจไปเยื้องน้ำรถ ไปใส่ตุ่มกุ้งรอส้มมื้ออื่นพี่น้อง
ได้อยู่จ้ะ บังคลามจนหมายเลย
มื้ออื่นออกมายามตุ่มกุ้งจังสิถือปลาทูออกมาให้
เม็ดประตูคอหัก
ขอบมันเป็นโลโลเลเลแล้ว
เฮ้ยไปพื้นนี่ล่ะ
โลโลเลเลแล้วเรามีแต่แนวลืม
มันประตูคอหัก
ปลาทูใหญ่นี่แหละปลาทูเกตจะเคยกินอยู่โตสัมภามือนี่
มันแรงมันไม่ออก
จะมาให้กินดอกมืออื่น จักใจซื้อเท่าไรได้สี่โตบ่
ผู้ให้
เมื่อมาแรกนั่นก็สิปิ้งกินตัวหนึ่ง
อาเมื่อมันแรงที่กินแหนม
ขี้ขาวก็ยังมาแรงนี่
นี่ดิ
สิตำหมักแตงนี่
อ่ะ
ออกเด็กได้กับผู้ให้เลย ที่อันนี้กับบูเด้อ
เขาเคยไปเยี่ยงอยู่กับหมอใจนะไปหัวแรงก็ได้อยู่ปะเถาไปเยี่ยงงวดก่อนได้เครื่องของ หนัก ขืดอยู่ว่าลืมยังเนาะออกมาให้ยายแปรแต่ลืมปลาทูพี่น้อง
เคยไปซื้อของเป็นหลายบ่
อืมก็หลายเติบอยู่
ค่าเฮือเขาหลายปานใด
ค่าเฮือคนละหกสิบบาท
บ่ได้อัน ที่เขาส่งของ
หึ
ที่เขาส่งของมานั่นนะพวกอันของนั่น
หึเขาเจ้าบ่ได้เอา เก็บ
อามาเธอก็บ่ได้เอา
บ่มันบ่หลายแห้งนะเขาเจ้าบ่ได้เอา ไปเยี่ยงกับบ่เลิกดอกแค่นั้นแปดโมงกว่าใจมันก็ขลวดขึ้นมาแหละไป ไปสำหนึ่งนั่นแหละ มันบ่ได้อยู่เด็กดอก ขึ้นมานี่มันก็ลงไปเยี่ยงคำจักหน่อยมันก็ขึ้นมาแล้วนี่ ให้อันบักหม่ำกับบักยิ้มเมื่อน้ำรถไถก็ได้ เขาบ่ทันนอนดอก มันค่ำแล้วอีนางมันบ่อยู่
โอ้ยอีกิก็ไปน้ำพ่อใหญ่นะ
โอ้ยก็มาเฮือนแล้วลูกปานไผสิไปอยู่จนค่ำจนมืด
เป็นไงแม่เฒ่าอยู่อดพุ่นน่ะ แล้วไปผ่าตัดนะ
จักมีแต่อีพ่อเขาไปเยี่ยม
แล้วลูกได้อยู่
จักเดเฮาก็ยังบ่ได้เห็นเลยมีแต่อีพ่อเขาไปเยี่ยมมื้อนี้ก็เอาหมักแตงเขาไปให้แหน่ หมักแตงป้าอีนางซื้อให้เขาไปให้เพิ่นแหน่ แล้วลุกบ่ได้หรือจั่งใดและลุกบ่ได้ติจังหวัด ยายเขียวก็ซื้อแพมเพิร์สซื้ออิหยังมาให้อยู่
ไปผ่าตัดบ่
อืมได้ยินว่าผ่าตัดได้ยินว่าบ่
แห้งลงเลยไปผ่าตัดแล้วบ่ได้เนาะเฮาบ่มีแห้งเนาะ
อืมยังบ่แข็งแรงคือคนหนุ่มแล้ว โทษภายนอกนี่ เว้าเด้อว่ารถบ่ได้หีบอันน่ะ ผู้อ้วกไผตาสีขาว แล้วหรือว่าเราเมื่อล่ะบ่
บ่เห็น
บ่เห็นกายเนาะ
เนี่ยหนูไปไหน
แนวกินน่ะเบิดสำนี้มื้อนะ
อืม
โอ้ย
เงินก็กินกบ
อืมนี่ที่ได้กินกบซะนะ อันนี้ก็แป้งบ่อนนอนอึกกระถึกอยู่
อืม
โอ้บ่อนเพิ่นที่นอนอ้าว ตกต่ำตกสูงตาละนอ เพิ่นที่นอนพี่น้องเพิ่นสิเข้านอนในนี้
อืม นอนที่ดินนะมันเนี่ย ไล่ลงขึ้นมาเนี่ย อืม
ฮะ
ไล่ลงขึ้นมาเลยนะ
เอา สิกูเอามาผิดตามไว้
ไล่ขึ้นมานอนได้ไหน
<laughs> พอได้กูลงว่าจะตา
อืมอืมหมอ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 ไพ่ไหมเลย นี่เด้อจะเอาให้เบิ่ง
ไผเฮ็ดหยัง
โอ้ยข้างหมูเขาแต่คุณเลยอัน
ยายบอกมันมีใครรถไปเฮ็ด
ลืมปง
อืมไว้สุมนอนพี่น้องเอ้ย
กิน
เบิ่งไม่ช่วย ฮะ
ไปหน้าบ้านอยู่บ้านทุกอย่าง
นี่ละพี่น้อง
นี่กินเลยมันขึ้นมาจากหน้านี่จะไปเยี่ยงนี่ไม่ได้ไปเยี่ยง
อยู่เฮือนอยู่บ้านคือกัน
โอ้ย มาแล้วยังกังเว้นมาเฮ็ดเวียกแล้วกินพอกับตำบักหุ่งกินกับแจ่วเขาปลาแดก
อันอยู่
ปลาแดกเขาเรากินไรวะเขาที่โพโซแคบโฮคือจะจาดนี่ โอ้ย
ก็เรียกว่าเป็นแต่อยู่นี่อยู่พุ่นก็เป็นแล้วสนะ <laughs> ยายแปร
เสร็จแล้วพากันเมื่อเอาอันเล็กหน่อยเมื่อใช่
หากินหาอย่างทำมาก็หาหากินไม่เอื้อนแล้ว
สำนี้แล้ว
ยามมัน
เฮ็ดเวียก
พี่น้อง
เลิกยังเขาอยากนอนเฮ้ย
กินยัง
อืม
พากันเมื่อเบิด